แนวคิดที่น่าสนใจสำหรับประธานาธิบดีสหรัฐนะครับในการ ประกาศรายชื่อผู้ซึ่งเขาจะแต่งตั้งเป็น ผู้พิพากษาศาลฎีกาก่อนการเลือกตั้งเลยให้ประชาชนมีโอกาส ร่วมตัดสินใจ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยประธานาธิบดีซึ่งชนะการเลือกตั้งพอเข้ามาถ้าเกิดมีที่ว่างในตำแหน่ง ศาลสูงสุดของสหรัฐเนี่ย เขาก็จะมีสิทธิ์โดยอัตโนมัติในการเสนอชื่อ การเสนอชื่อมันก็จะผ่านขั้นตอนการรับรองโดยสมาชิกวุฒิสภา โดยคณะกรรมาธิการ แต่ว่า รอบนี้ประธานาธิบดีสหรัฐก็เพิ่มความชอบธรรมให้กับ
Thank you very much, my fellow Americans.
ผู้พิพากษา
Apart from matters of war and peace, the nomination of a Supreme Court justice
ที่เขาจะเสนอชื่อหลัง จากที่เขาชนะการเลือกตั้งใน วันที่ 3 พฤศจิกายนโดยการที่เขา อ่าน ชื่อผู้พิพากษาให้ฟังเลยว่า 20 กว่าคนเนี่ย
is the most important decision an American president can make.
เขาจะเสนอ ชื่อใครบ้าง ก็มีหลายคน ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษา
For this reason, candidates for
ระดับศาลกลาง
president owe the
แล้วก็ยังมีนักการเมือง ด้วยนะฮะมีสวด้วย
American people a specific list of individuals they consider
มี นักวิชาการ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าแนวคิดเนี่ยมันน่า
for the United States Supreme Court.
สนใจตรงที่ว่า เมื่อทรัมป์
4 years ago, I announced my first list
ชนะการเลือกตั้งเนี่ ยแล้วเขา เสนอชื่อผู้พิพากษา ศาลฎีกาต่างๆเหล่านี้ที่เขา
of highly qualified candidates
อ่านรายชื่อให้ฟังแล้วก่อนการเลือกตั้ง
and promised to fill
มันยิ่งทำให้
Justice Scalia's
ชื่อบุคคลต่างๆเหล่านี้มีความชอบธรรมมากยิ่งขึ้นและ
vacant seat from
ถูกปฏิเสธได้ยากโดยสมาชิกวุฒิสภา
among those names. And just days after
ต่อให้เป็นสมาชิกวุฒิสภา
my inauguration, I kept that promise when I nominated
ดักพรรคเดโมแครต แล้วต่อให้ NGO ไปควาน หา
Judge Neil Gorsuch.
คนนู้นคนนี้มากล่าวหาเรื่องไร้สาระกับผู้พิพากษาต่างๆ
And as you know, he has been very spectacular.
เหล่านี้ มันแทบจะไม่มีความชอบธรรมแล้วเพราะว่าทรัมป์
A year later, I nominated and
เปิดชื่อทุกคนซึ่ง
the Senate confirmed another
เขาจะเสนอชื่อหลังเลือกตั้งเนี่ยเขาเปิดชื่อตั้งแต่หาเสียงเลย
outstanding justice, Brett Kavanaugh. By the end of my first term, we will have confirmed a record number of federal judges, over 300,
2 เดือน ก่อนวันเลือกตั้งเนี่ย เขาให้คน นำชื่อต่างๆเหล่านี้ไปพิจารณา เพราะฉะนั้นถ้าคนเลือกทรัมป์ก็แสดงว่าอย่างน้อย
all of whom will faithfully uphold our Constitution as written.
ต้องการรายชื่อผู้พิพากษาชุดนี้
What has always made America exceptional.
ที่จะไปนั่งใน ศาลสูงสุดของสหรัฐ นี่คือวิธีการเชื่อมโยงโดยตรง นะระหว่างประชาชน กับการตัดสินใจในการเลือกนักการเมืองคนใดคนหนึ่ง และรายชื่อผู้พิพากษาศาลฎีกา ซึ่งประชาชนต้องการที่จะเห็นนั่ง บนบัลลังก์วินิจฉัยคดีสำคัญสำคัญของประเทศชาติ ผมกลับมองว่าในโมเดลของการสร้างรัฐธรรมนูญเนี่ยเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะต้องหาแนวทางในการเชื่อมโยงประชาชนกับกระบวนการตุลาการไม่มากก็น้อย แน่นอนมันทำอย่างสหรัฐอเมริกาไม่ได้หรอก แต่ว่าอย่างไรก็ดี การขาดความรับผิดชอบ ของฝ่ายตุลาการภิวัตน์ในไทยในช่วง 14 ปีที่ผ่านมา ซึ่งนำมาสู่วิกฤตทางการเมืองในรอบนี้เนี่ยนะฮะที่เขาจะรำลึกในวันที่ 19 กันยายนที่จะถึงนี้ในวันเสาร์เนี่ยนะฮะ มันก็เพราะการที่ตุลาการไม่มีการเชื่อมโยงกับประชาชนเอาเสียเลย จากประธานาธิบดีสหรัฐที่ประกาศรายชื่อ คนที่เขาต้องการเสนอชื่อเป็นผู้พิพากษานะครับไปดูประธานาธิบดีสหรัฐที่ไปหาเสียงที่ มลรัฐมิชิแกน ไปถึงก็สวด ผู้ว่ามิชิแกนเลยนะฮะที่ไปล็อกดาวน์ทำให้คนไม่สามารถไปเรียนหนังสือไปทำงานได้ ผู้ว่ารัฐมิชิแกนไม่ได้เรื่องประธานาธิบดีสหรัฐสวด ให้เขาฟังที่รัฐของเขา ลงจากเครื่องบิน Air Force One นะครับเดินเข้ามาแล้วก็ยืนปราศัยเลยฮะไม่ต้องเสียเวลาไปที่ไหนแล้วฮะปราศัยมันกลางสนามบินเลยฮะ สนามบินลานมันกว้างดี ไม่ต้องไปเสียเวลาหาพื้นที่อื่นในการจัดกิจกรรม จะจัดที่ไหนจัดไปเลยไม่ต้องมานั่งมีพิธีการมาก ปูพรมแดงให้เดินลงมาเสร็จแล้วประธานาธิบดีขึ้นแท่นบนเวที แล้วก็พูด แล้วไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอ้อมค้อมนะฮะคือถ้าจะตำหนินักการเมืองฝ่ายตรงข้ามไม่ต้อง ทำเป็นเหมือนมา พูดคุยกันอย่างดิบดียกมือไหว้กันในเวลาที่เจอกันเลยเสร็จแล้วด่าลับหลังไม่ฮะทรัมป์นี่คือด่าต่อหน้าเลยฮะด่าแบบสดๆเลยฮะ และนั่นคือประธานาธิบดีคนนี้ปราศัยไปไปมาประชาชนที่ยืนฟังอยู่ตะโกนออกมาบอกว่าเฮ้ย we love you ฮะ มวลชนเนี่ยยืนฟังทรัมป์ปราศัยแล้วก็บอกว่าผมรักคุณฉันรักเธอ we love you Trump
Don't say that. I'll start to cry, and that wouldn't be good for my image.
เขา รักทรัมป์ขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไป
We don't want it.
ดูถูกคนที่เลือกทรัมป์นะผมก็จะว่าวาทกรรม
You don't want to see me cry.
ของ อย่างน้อยเซเลบชื่อดังในสหรัฐอเมริกาหลายคนแล้วก็มีนักวิชาการจำนวนมากและสื่อเนี่ยสื่อกระแสหลักเนี่ย
I'll start to.
พยายามที่จะดูถูกดูแคลนประชาชนชาวอเมริกันที่เลือกทรัมป์ ว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้ความอ่านเป็นพวกผิวขาวสุดโต่งเป็นพวกคนที่ต้องการอนุรักษ์สิ่งเดิมๆไว้ไม่ยอมรับคนต่างด้าวอะไรประมาณนี้วาทกรรมต่างๆเหล่านั้นนะฮะ มันเป็นวาทกรรมที่ดูถูก ประชาชนที่เขาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เขาต้องการเลือกทรัมป์ เขาต้องการเลือกผู้นำคนใดคนหนึ่งเพราะว่าผู้นำคนนั้น ตอบสนองผลประโยชน์ และมีอุดมการณ์ทางสังคมทางศาสนาและทางการเมืองและทางเศรษฐกิจสอดคล้องกับเขา เขาไม่ได้โง่เขลาที่เลือกทรัมป์ เขาฉลาดด้วยซ้ำไปที่เลือกประธานาธิบดีที่ทำในสิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นวันนี้ทรัมป์ไม่ได้หลอกลวงประชาชนผมยังจำได้ในสมัยที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ด้วยทัศนะแบบนั้นเนี่ยแหละ หลังจากการเลือกตั้งใหม่ๆที่นี่ในรายการ The Daily Dose ทางการเมืองเนี่ย ผมเองผมไม่ได้โดนทรัมป์ปรับทัศนคตินะฮะ แต่ผมได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็เข้าใจเหมือนกันว่าการเมืองแบบที่คนในเมืองที่มีความเชื่อว่าตนเองมีการศึกษาสูงกว่าดูถูก คนซึ่งอยู่ในชนบทว่าทำไมเลือกผู้นำ นะขึ้นมาคนใดคนหนึ่งทำไมไม่ใช้สมองบ้างเนี่ยการเมืองในลักษณะนั้นมันไม่ได้มีเฉพาะในเมืองไทยการเมืองแบบที่คนในเมืองดูถูกคนในชนบทที่เลือกคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ที่ดูถูกความคิดคนอื่นในการใช้สิทธิเลือกตั้งการเมืองแบบนั้นมีอยู่ทั้งในไทยและในสหรัฐ